มาเถอะวันนี้จะสอนพี่ๆว่าจะถอดและประกอบปืนของเล่นนี้ยังไง เราต้องจำไว้ว่าต้องเอาถาดกระสุนออกมาก่อน หลังจากเอาออกแล้ว มันมีช่องเล็กๆสองช่องใช่ไหม ช่องนี้เป็นช่องว่าง และช่องเล็กๆ คือช่องถอดออกเราจะดึงสไลด์นี้ใช่ไหม มาดึงสไลด์นี้ให้ตรงกับตำแหน่งนี้ แล้วอีกด้านนี้มันมีลูกปัดเล็กใช่ไหม เราใช้มือดันมันออกมา ใช่ไหม หลังจากดันออกมา ดึงปุ่มว่างและปุ่มถอดออกหลังจากนั้น ก็สามารถเอาสไลด์ออกได้ บางคนพูดว่าฮะฉันเอามันออกแล้วทำไมยังเอาออกไม่ได้ล่ะทำไมถึงยังเอาออกไม่ได้ เพราะคุณได้ใส่กระสุนแล้วใช่ไหม เราสามารถมองจากนี้เห็นว่าคอได้ต่ำมีมุมเล็กๆของกระบอกสูบโผล่ออกมา ในกรณีนี้เราสามารถกดยิงเพื่อปล่อยออกได้เลย เพราะมันอยู่ในสถานะใส่กระสุนแล้วที่ดึงดูดไม่ออก อ๋อใช่ไหม ตอนนี้ก็สามารถเอาออกได้แล้ว ใช่ไหม ดีหลังจากเอาออกแล้ว นี่คือหนึ่งในของเรา ไม่แน่ใจ สปริงและกระบอกสูบ ควบคุมและทำให้ได้จากนั้นใกล้เคียงกัน ดีตอนนี้มาประกอบกันเถอะทำไงดีอ่ะให้พี่น้องดูนะ จัดการติดตั้งอันนี้ให้เรียบร้อยใช่ไหม ต้องจัดตำแหน่งให้ตรงแล้วใส่วงแหวนเข้าไปในรูนี้ จากนั้นติดตั้งฐานกระบอก ใช่ไหม ใส่เข้าไป ดีตอนนี้เป็นกระบอกสูบ กระบอกสูบใช่ไหม มาดูหน่อยพวกเราที่นี่มีร่องเล็กๆ เราทำตำแหน่งของมันกระบอกสูบให้มันเข้าได้พอดีใช่ไหม เข้าพอดีไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ก็โอเคแล้ว ดีต่อไปคือสปริงกับขอบนี้ใช่ไหม อ้าใส่สปริงแล้วขอบนี้พวกเราต้องดูให้ดี ด้านโค้งจะหันขึ้นตรงนี้ ห้ามติดตรงกันถ้าติดผิดบางครั้งสปริงจะไม่ทำงานต้องจำให้ดี อ้าเราจะใส่มันเข้าไปใช่ไหม ดีต่อไปล่ะ ใส่นี่ลงไปในหมูตุ๋นพระใช่ไหม เมื่อใส่ชิ้นส่วนว่างเราต้องดูว่าบางครั้งมันอาจจะขยับได้ เรากดนิ้วย้ำลงไปนิดหน่อย เพื่อจัดตำแหน่งของรู ดีตอนนี้ใส่เข้าไป จำไว้ว่าพวกเราต้องติดตั้งแมกกาซีนเป็นอย่างสุดท้าย บางคนถามว่าผมติดแมกกาซีนได้ไหมก่อน แบบนี้ไม่ถูกต้องต้องจำไว้ว่าแมกกาซีนต้องติดตั้งเป็นครั้งสุดท้าย ทำไมเหรอ เพราะถ้าใส่แมกกาซีนก่อนตำแหน่งนี้ จะทำให้ชิ้นส่วนว่างโดนดันขึ้นได้ ถ้าใช้แบบนี้ในอนาคตจะมีปัญหาติดขัดบางอย่าง เมื่อการติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะใส่แมกกาซีนเข้าไป อ๋อนี่คือการประกอบปืนแบบหญิงก้าว